มาไล่ขอบคุณพี่น้องที่นะคัรับให้เกียรติซื้อบัตรออนไลน์เข้ามาชมนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องคร บคลิปนี้จะพาพี่น้องครับเบิ้งตลกของ การไลฟ์สดของหนึ่งรุ่งทิวานะครับพี่น้องพาพี่น้องครับเบิ้งตลกนะครับพี่น้องเอ้า
เนี่ย
มาพอดีเลยบาท
เออ
อ่า
ว่ายัง
ขออภัยพี่น้องสีสุดอดิแสบตาแน่ยังหน่อย
มึงจะย่างไก่หนาโรงเรียนอนุบาลเนอะ
มันเป็นยัง
เด็กน้อยที่ญาติกันมันหวานเย็นเนาะ
เพลงยังของหนึ่ง
นกเขาไอ้ขัน
เพลงไป
โอ้เพลงเจ้าของเราที่ร้องเพลงกูยังได้
เจ้าเป็นผู้ร้องเองตีเพลงนี่
เออ
นกเขาเนี่ย
เออ
เปลี่ยนซื้อไหมว่าซื้อนกเขามันอาจจะบ่ลุ่ง
เปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
นกเขาแมวเหมือนกัน
โอ้ยมันจะร้องมาจากไหน
เอามันที่เข้ากันกับเจ้าเลยนาเจ้ามันคือนกเขาแมว เพลงนกเขา
อ่า
คันเพลงนี้ดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเจ้าอยู่ออกจากรุ่งที่ว่าบ่
กูไปก็เปลี่ยนเลยอ่ะคุณ
อ่าหัวคนนี้ เพลงความหมายดีเด้เพลงความหมายดี
ความหมายดี เลาะไทยนกเขา
ดนตรีก็ดีเสียอย่างเดียว
ครับ เสียยังครับ
นักร้องเท่าโพดครับ คันคนหนุ่มร้องคือพลังเสียงเขาสิเป่งกว่านี้สิม่วนกว่านี้นะ
อ๋อสักใดสักหนึ่งมันจะได้แพ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
แม่นเห็นป่ะ ไม่ได้ดิ
เว้ย
อ่า
ตัวสิได้เงินเดือนผู้เฒ่ามันธรรมดาแท้
แม่นบ่
สิบหกสิบเจ็ดปีไปถามเอาเข้าเจ้าให้บ้องว่า
นี่จักปียังไง
ไว้หกสิบถูกต้อง
จะได้ไป
มาได้แล้ว
หกสิบอ่ะ
เออสิดันใช่เดือนละพันอยู่เด้
อ๋อ แต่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 เจ้าเกิดมานี่เจ้าเคยอายุหลายปีเจ้า
บ่เลย
อ่าเออขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณคุณแม่มาจากสวีเดนนะครับ ครับคุณแม่ลำเภามาจากสวีเดนครับ
เดี๋ยวนะ
อ่า
มาจากสวีเดน
แม่น
เว้ยสู่ของเขาไปได้
มาจากไหน
พูดโอนโอนมาจากประเทศที่บ่มีซ่อน
ประเทศไหน
อียิปต์
คือไงรู้สึก
โอนมาจากประเทศบ่มีซ่อนหนึ่งแสนบางเที่ยง
หนึ่งแสนบาท
เออ
อยู่ไสก็บอกมาคอง
ก้อนสิขึ้นมาร้อนไอ้ก้อนสิขึ้นมาร้องเพลงเนี่ย
เออ
โอนไม่อีกบ้างทุ่มกว่านี่
จักบาท
อีกสองแสน
สองแสนบาท เป็นสามแสน
ประเทศนี้ขี้ข้านเนี่ยจังเลย
กี่ขั้นเนี่ย
ประเทศนี้มันขี้ข้าน
ยังที่กี่ขั้น
อ้าวก็ยังว่าข้านไงห่วย
ขั้นแบบไหน
ข้านเพิ่งข้านเอาเบิ่งซื้อซื้อประเทศที่ล่ะ
ไปยัง
เลบานอน
จะนอนอย่างเดียวเนี่ย เอาแค่จะลองแล้วตาคอยตาคอยมั่ง
อ๋อเอาสั้นที่ล่ะ
แล้วเนี่ย
มันคือว่าตาข่อย
มันก็เป็นส้นทาง
อ๋อสิ
บอกอยู่นี่ยังคนละตา
สิร้องเพลง
ร้องเพลง ครับผมจะร้องเพลงครับพยายามเบิ่งซีนในยังไงก็มาลองมาได้
นะ โอ้ ยเวทียังสิมาเบิ่งซีนอยู่
เอาเพลงข่อยร้องได้มันเรียนว่าได้แม่นักดนตรีแม่
บอกมาเลยนักดนตรีนี่จบจากสยามทั้งนั้นเลย
เออก็เล่นเพลงมาที่น่ะ
ฮะ
เล่นเพลงมาเลยข่อยร้องได้
มึงสิร้องเพลงหยังมึงก็บอกเพิ่น
ก็แล้วแต่
ฮะ
ก็แล้วแต่
เอากระบอกพระอาจารย์นักดนตรีเพิ่นเล่นได้ทุกเพลงกันละ
แต่ว่าสิร้องอยู่
เพลงเก่าเพลงใหม่ไล่แต่สุรพลผุนพม่าเล่นได้
ไหนนี่นี่คือเพลงไหมที่สีร้องนี่
ไม่ประเด็นกะเล่นได้
กันนะที่สีร้องคือเพลงไหม
บอกชื่อเพลงเพิ่นไป
ก็แล้วแต่ครับ
มึงก็บ่เข้าใจอย่างแท้
บ่เข้าใจยังนี่
บอกชื่อเพลงเพิ่นไปนักดนตรีเพิ่นขึ้นมาเลย
ก็แล้วแต่ไม่แม่
มันกับแมนโยกันแล้วแต่นั่นแหละแต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าบ่ทันรู้จักชื่อเพลง
ก็ซื้อเพลงนั่นล่ะซื้อเพลงมาซื้อเพลงก็แล้วแต่ นักดนตรีมันเข้าใจแล้วมีแต่มึงบ่เข้าใจพ่อเลยนี่
เอาจังสั่นก็แล้วแต่เนี่ย
เออ มาเพลงก็แล้วแต่ก็แล้วแต่มา ดนตรีมา ก็เล่นถือแกงสิ้นสองโล
โอ้
กันเล่นบ่ถือแกงก็จะเพี้ยไปสองขีด
เออเป็นยังเฮ็ดเพียบ่สิ้นไปนำ
เฮ็ดแต่แก้วนะ
โอ้ เอายังจำ
พูดอะไรมาขาป้อม
โอ้ย
โอ้ยมาทั้งร้อง
กูกะเสียมึงนะแพ้เนาะ
นี่ตอนที่เสียก็เสียครับพูดเลยเอาดนตรีมากก็แล้วแต่ครับ
โอ้ มันขี้เดียดส่งมึงกับพ่อแห้งเลย
ขี้เดียดได้ไหม
มันกับแมนอยู่ ขึ้นต้นมึงกับพิษแล้ว
พลิกมองไหน
ขึ้นต้นไหน
เอา หางเครื่องมาบอก
โอ้ หมอลำโบราณมันต้องชัดเจนเลยนักร้อง
เอาเพลงนี้มาหมอลำโบราณสิ
เออ
กูไปพังกูแผ่นไหนวะ
โอ้
เออไม่ไม่ไม่สั่นไม่ไม่ขอโทษอะไรครับหลงหลงครับหลง
ปวด เศร้าเลย
ดนตรีเล่นบ่ถือ
นี่ มึงร้องขี้ยังเดิน
ขี้ขี่
ฮะ
ขี้ขี่
โอ้ยเขามี G มี A มี B ผู้ใด
ขี้มันพิเศษก็นั่นนะ
พิเศษกันนั่น
ขี้ขี่นะ
ฝึกต้องต้องต้องฝึกไม่แท้
ฝึกแบบไหน
ว่าไหนว่าไหนบ่พัน
ต้องฝึกแบบไหน
ต้องฝึกเสียงออกเสียงให้มันชัดเจนเลยมันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของแม่
แม่นเอาเดี๋ยวนี้มันท่านเป็นเอกลักษณ์ติ
การที่ บัว
มันซ้ำเขาติ
ขันสีดังมันดังง่ายๆทุกมือนี่
แบบไหน
เอ้าบ่เห็นเตียเพลงที่เขาร้องใน ติ๊กต็อก
แบบไหน
นั่งขี่ไปเก็บเห็นกูก็ได้ยินห่วย
อ้าวหูดีปานหมาเนาะเจ้าเนาะ
เอาโอ้ย โอ้ดีจังไหนเขาดังกระดอนนี่
เพลงหยังเพลงหยัง
กีตาร์อันเดียว
เออเพลงหยัง
ยามลมโชยมัน
ฮะ ผู้ใดที่ตายที่เบาค่อยแต่เลย
โอ้ย ยามลมโชยมา
โอ้เพลงนี้
เออ
ต้องฝึกเพลงนี้ก่อนบ่
ต้องฝึกฝึก
ยามลมโชยมา
เออ
ยามลมโชยมา
ต้องเน้นแต่คำแรกเลย
เน้นมองไหน
เงี้ย เงี้ยเอาลอง
เงี้ย
เงี้ยเน้นก็นั่นอีก
เน้นกันหรอ เงี้ย
บ่ทันใดบ่ทันใดมันก็ชัดได้เลย เงี้ย ยอยักษ์เงี้ย
เอายอยักษ์ขึ้นต้นบ่
ยอยักษ์ยอยักษ์
เงี้ย
แน่ ยังก็ยังไปยอยักษ์คุย เงี้ย
เงี้ย
คำเดียวยังบอกมึงคือพ่อย่ำรถติดตุ่มไหม
เออ
ย่ำเขาเล่งเสียงแง่งมอไซค์นั่น
แบบไหน
แง่งแง่งแง่ง เปลี่ยนจากงอหูแง่งแง่งมาเป็นแง่งแง่งแง่ง เปลี่ยนเปลี่ยน
เสียงคือหมาแค่เขาตุ้มแต่ว่า
เออนึกถึงพยายามนึกถึงรถติดตุ่มไว้มันสิคือเลย
เงี้ย ได้ปะ
ไก่เคียงนะไก่เคียง
เงี้ยลมชอยมา พาจวนนะ
เดียวเลยแง่งนี่
โอ้ยแต่แมนสิย่ำไหนแต่พ่อ ก็ดีร้องยากกันนี่
มันยากกว่านั้นที
ว่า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 เป็นดอก ก็เมียเมีย
ฮะ
ไอ้นางสาวเมียจะเข้าไปนะ
นางจังไหนเดี๋ยวนี้
อ่า บ่มีผู้อื่นจะออกมาอีกดิ
ฮะ
บ่มีผู้อื่นจะออกมา บ่มีดิ โอ้ โอ้หัวหน้าจะออกเนี่ย
โอ้ประกาศยิ่งใหญ่อลังการ
ประกาศแบบยิ่งใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หัวหน้าผู้นำทีมงาน
ตาม ตามที่ไปกับคนเก่า ขอดนตรีแบบระทึกใจ ขอเอฟเฟกต์ด้วยอาจารย์มือมิก ขอไฟแบบระทึกใจ ขอเวลา ห้านาทีเคลียร์พื้นที่หน่อย
โอ้
เราจะไปหัวหน้าวงลงสนาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่แม่นเขาเล่นมา บ่แม่นงูเด้ปล่อยจังไหนเดี๋ยวนี้
เอาเขาผิดไปลงสนามเนี่ย
โอ้ย
ยืนต่อแถวเป็นแนวตรงโค้งงาม
เออ
ใครก็ตามอย่าตื่นตระหนกตกใจเอ่ย บรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ ไม่อยาก
คือว่าไปอยู่หลายวงแท้
ไม่อยาก
คือว่าไปอยู่หลายวงแต่ประกาศหัวหน้าออกต้องโอ้ย กระชับกระชับนิดนึง
กระชับอ่ะ
อ่าอ่า
เออ เชิญครับ
โอ้ยมันกระชับโพด
เอาแบบไหน
นักร้องต้องมีสายล่าด้วย
สาระป่ะ
เออ
สายยาป่ะ <coughs> นำพาแฟนเพลงพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ช่วงนี้ผมจะนำพามิรักแฟนเพลงมาพบกับพระเอกหนุ่มดังปึงหนึ่งลูกที่มาครับ ก็ถึงฉายามันเข้ากันเลยเนี่ย
ในตาซึ้ง
ฮะ
ในตาซึ้งเอา
มันบ่ซึ้งแล้วเนี่ยบ่ซึ้งแล้วบ่ซึ้งแล้วปึ้งอย่างเดียว
ฮะ ในตาซึ้งในตาในตา
เอาได้แต่ซึ้งเนาะ โอเคโอเค แขกบรรดาผู้มีเกียรติทุกท่านครับแฟนเพลงพี่น้องที่เคารพรัก นำพาแฟนเพลงพี่น้องมาพบและสัมผัสกับพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานพระเอกหนุ่มในตาซึ้ง หนึ่ง รุ่งทิวาครับ
หนึ่งรุ่งที่ว่าอำนวยสิน ศิลปินสีบุญเรือง แห่งเมืองหนองบัวลำพู ที่แฟนแฟนอุ้มชูเรื่อยมากราบขอบคุณ ทุกความเมตตา จากใจหนึ่งรุ่งที่ว่า สิบ่มี วันลืม
ขอบคุณครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ